หลวงพ่อคืนประคำปี่เซียะหลังซื้อเป็นของขวัญแม่เฉียดแสน ลูกค้าทยอยคืนทองแน่นตำรวจเร่งจัดระเบียบจราจร บรรยากาศที่ห้างเต็นท์ทอง K2N ยังคงคึกคักเป็นวันที่ 4 หลังมีข่าวหลวงพ่อซื้อประคำปี่เซียะทองคำจากร้านนี้ในราคาเฉียดแสนบาท แต่เมื่อให้นำไปตีราคากลับพบว่ามีมูลค่าเพียง 3,500 บาท ซึ่งน้อยกว่าที่คาดไว้ ส่งผลให้ลูกค้าหลายรายที่นำทองและสินค้าที่ซื้อจากร้านทองแห่งนี้มาคืนกันอย่างต่อเนื่อง จนทำให้การจราจรติดขัดยาวเหยียด วันที่ 27 กันยายน 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บรรยากาศหน้าร้านเต็นท์ทอง K2N ยังคงมีลูกค้าทยอยนำทองมาคืนแน่นร้าน แม้จะเข้าสู่วันที่ 4 แล้ว แต่ยังคงมีผู้คนมารอคิวตั้งแต่ช่วงเช้ามืด หรือบางรายมาถึงตั้งแต่ตี 2 ทางร้านได้เตรียมเต็นท์จำนวน 3 หลังเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มารอคืนทอง พร้อมทั้งมีการแจกน้ำดื่มเย็นๆ เพื่อบรรเทาความร้อนและความเหนื่อยล้าให้กับลูกค้าที่มารอคิวในแถว ทางร้านประกาศว่าจะรับคืนทองได้จำนวน 200 คิวต่อวัน หากสถานการณ์ที่หน้าร้านคลี่คลายเร็วอาจมีการพิจารณารับคิวเพิ่ม อย่างไรก็ตามเช้าวันนี้เกิดการชุลมุนเล็กน้อยจากความเข้าใจผิดเรื่องการแจกบัตรคิว เหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นเมื่อพนักงานออกมาแจกบัตรคิวให้กับลูกค้าที่มารอขายทอง เนื่องจากก่อนหน้าที่พนักงานจะแจกบัตรคิว ลูกค้ากลุ่มหนึ่งได้มีการลงชื่อเพื่อจัดลำดับก่อนหลังไว้ก่อนแล้ว เพื่อป้องกันความวุ่นวาย แต่เมื่อถึงเวลาแจกบัตรคิวกลับไม่เป็นไปตามลำดับที่ลงชื่อกันไว้ ทำให้เกิดการโต้เถียงกันเล็กน้อย แต่สุดท้ายพนักงานของร้านได้แก้ไขสถานการณ์โดยยึดตามรายชื่อลำดับที่ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้า เพื่อความเรียบร้อยและป้องกันการทะเลาะวิวาท หนึ่งในผู้ที่เดินทางมาคืนทองในวันนี้คือ พระปลัดศิริพงษ์ธนปัญญู เจ้าอาวาสวัดปากกลางจังหวัดเลย พระปลัดเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า เมื่อ2 ปีที่แล้วท่านได้ซื้อลูกประคำปี่เซียะ ที่ทำจากทองคำจากห้างเต็นท์ทอง K2N เป็นจำนวนเงิน 99,888 บาท โดยตั้งใจจะซื้อเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับโยมแม่ ด้วยความตั้งใจที่จะมอบสิ่งที่มีค่าและมีความหมายทางจิตใจ อย่างไรก็ตามหลังจากมีข่าวเรื่องการตีราคาทองที่ต่ำลง โยมแม่เริ่มรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับมูลค่าของทองคำที่ได้รับไป พระปลัดเล่าเพิ่มเติมว่า ตนจึงบอกโยมแม่ว่า หากไม่สบายใจสามารถนำทองคืนมาให้พระปลัดเองได้ แล้วท่านจะนำทองมาคืนให้กับทางร้าน ท่านยังได้กล่าวถึงความรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เป็นเพราะมูลค่าของทองที่ลดลง แต่เป็นเพราะความตั้งใจเดิมที่อยากให้โยมแม่มีของขวัญที่มีค่า แต่สุดท้ายเรื่องกลับมาเป็นข่าว และทำให้โยมแม่ไม่สบายใจ ท่านเล่าเพิ่มเติมว่า ก่อนหน้านี้ได้มีการนำทองเส้นดังกล่าวไปตีราคากับร้านทองทั่วไปในพื้นที่ พบว่าราคาของทองนั้นตกต่ำอย่างมาก โดยได้ราคาเพียง 3,500 บาทเท่านั้น ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทำให้ท่านตัดสินใจเดินทางจากจังหวัดเลยมายังกรุงเทพ เพื่อมาคืนทองกับทางร้านเพชรทอง K2N การเดินทางของพระปลัดครั้งนี้ใช้เวลานานหลายชั่วโมง โดยท่านเดินทางจากจังหวัดเลยไปพักที่บ้านของลูกศิษย์ในจังหวัดลพบุรี และในเช้าวันต่อมาจึงเดินทางมาที่ห้างทองดังกล่าวเพื่อคืนทองด้วยตนเอง พระปลัดกล่าวเสริมว่า การคืนทองครั้งนี้ไม่ใช่เพราะตนต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องมูลค่าของทอง แต่เป็นเรื่องความรู้สึกที่ตั้งใจมอบสิ่งมีค่าที่สุดให้กับโยมแม่ แต่กลับกลายเป็นประเด็นข่าวที่ไม่คาดคิด และทำให้ท่านรู้สึกผิดหวังอย่างมาก จากจำนวนผู้ที่ทยอยนำทองมาคืนอย่างต่อเนื่อง ทำให้พื้นที่การจราจรบริเวณหน้าร้านเพชรทอง K2N ติดขัดอย่างหนัก โดยเฉพาะเลนซ้ายสุดที่ถูกใช้เป็นที่จอดรถยาวกว่า 1 กิโลเมตร ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้รถใช้ถนนในช่วงเวลานั้น ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเร่งเข้ามาจัดการพื้นที่และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มาคืนทอง รวมถึงประชาชนที่ใช้เส้นทางดังกล่าว พันตำรวจเอกยิ่งยศฉลาดปลุก ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลนิมิตใหม่ เปิดเผยว่า เจ้าหน้าที่ฝ่ายจราจรได้จัดพื้นที่พิเศษสำหรับการจอดรถของประชาชนที่ต้องการมาคืนทอง อย่างไรก็ตามเนื่องจากจำนวนรถที่มาจอดริมถนนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัด โดยเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วนในตอนเช้า เพื่อแก้ไขสถานการณ์ ทางเจ้าหน้าที่ได้พยายามขอความร่วมมือจากประชาชนให้นำรถไปจอดในพื้นที่ใกล้เคียง เช่นบริเวณบิ๊กซีคลองสอง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กำลังประสานงานเพื่อขอใช้พื้นที่ดังกล่าวในการรองรับรถยนต์เพิ่มเติม หากสามารถจัดพื้นที่จอดรถได้สำเร็จ จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้ง สำหรับประชาชนที่กังวลเกี่ยวกับการเปิดปิดร้านในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ทางร้านเพชรทอง K2N ได้ออกมาประชาสัมพันธ์ว่า ร้านจะเปิดให้บริการตามปกติในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามในวันอาทิตย์ทางร้านจะปิดทำการ1วัน เพื่อจัดระเบียบและแก้ไขสถานการณ์ภายในร้าน พร้อมทั้งให้ทีมงานได้พักผ่อนและเตรียมตัวสำหรับการให้บริการในวันต่อไป เหตุการณ์การคืนทองที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้ เป็นประเด็นที่สร้างความสนใจและข้อถกเถียงในสังคมอย่างมาก โดยเฉพาะประเด็นเรื่องราคาของทองคำและสินค้าที่ตกลงต่ำกว่าความคาดหวังของลูกค้า ส่งผลให้หลายคนต้องการคืนสินค้าเพื่อของเงินคืน ห้างเพชรทอง K2N ยังคงต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดผลกระทบต่อการจราจรและความไม่พอใจของลูกค้า